แหลงสักหิด สะกิดข่าว
สำนักงานศาลปกครองขอเชิญเข้ารับการอบรมหลักสูตรการเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์เอาข่าวจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหน่อยมีข่าวมาบอกกันแล้วล่ะเพราะว่าสำนักงานศาลปกครองเขาได้พัฒนาระบบศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์หรือเรียกด้วยย่อว่าเอาข่าวนี่นะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครองแล้วก็แนวทางการปฏิบัติราชการที่ดีจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองโดยเขาแบ่งออกเป็นห้าหมวดหมู่นานาได้แก่ระบบเรียนออนไลน์หรือว่า e-learning ระบบถ่ายทอดสด Live Streaming ระบบสื่อการเรียนรู้ Knowledge แล้วก็ระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book แล้วก็ระบบสืบค้นหนังสือหรือว่า Library สามารถเข้าใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ทุกเทและก็ทุกเวลาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจ้าซึ่งต้องบอกนะว่าปัจจุบันเนี่ยนะระบบเรียนออนไลน์ก็ประกอบด้วยหลักสูตรการเรียนรู้จำนวนหกวิชาไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองและอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองคดีปกครองและก็วิธีพิจารณาคดีปกครองสามนาสาระสำคัญของกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองและก็เซหลักและสาระสำคัญของกฎหมายว่าด้วยความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่และการหน่วยงานของรัฐห้าคดีพิพาทเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยและก็สุดท้ายคดีปกครองเกี่ยวกับเหตุเดือดร้อนรำคาญพอเรียนจบแต่ละวิชาเนี่ยนะแล้วก็เขาจะให้ทำแบบทดสอบก็ได้คะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบขึ้นไปก็จะได้รับใบรับรองการอบรมจากสำนักงานศาลปกครองทีนี้และน้องสาวหนุ่ยก็เลยอยากจะเชิญชวนให้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการเรียนรู้ทั้งหกวิชาที่น้องสาวหนุ่ยแล้งไปเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติราชการของบุคลากรในสังกัด นั่นก็เพราะว่ากฎหมายปกครองนี่นาเป็นเรื่องแค่ตัวว่าแต่คิดแล้วก็เกี่ยวข้องกับทุกชีวิตของทุกคนนั่นแหละนะจ๊ะโดยคนที่สนใจนี่นาก็ให้มาร่วมสนุกไปกับการเรียนรู้กฎหมายปกครองผ่านศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์รั่วเอาข่าวนี่นาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทางเว็บไซต์ all cow dot admin court dot go dot th แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เหมือนกันซึ่งก็จะรองรับทางระบบ iOS แล้วก็ Android เพียงแค่ทุกคนในนาค้นหาด้วยคำว่า All Cow หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองได้ทั้งใน Google Play และก็ App Store นะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากรู้เรื่องที่น้องสาวหนุ่ยบอกมาก็อย่าลืมไปเข้ารับการอบรมหลักสูตรการเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์กันนะจ๊ะบ๊ายบาย